บทที่ เก้า วิธีใช้พลังของจิตใต้สำนึกเพื่อความมั่งคั่ง ถ้าคุณกำลังมีปัญหาด้านการเงิน ถ้าคุณกำลังอยู่ในสถานการณ์เดือนชนเดือน นั่นแปลว่าคุณยังไม่ได้โน้มน้าวจิตใต้สำนึกของคุณว่าคุณจะมีกินมีใช้และมีเก็บอย่างเหลือเฟือ คุณน่าจะเคยรู้จักคนที่ทำงานนิดเดียวแต่ได้เงินมหาศาล พวกเขาไม่ได้พยายามหรือทำงานหนักเลย อย่าไปเชื่อคำที่บอกว่าวิธีเดียวที่คุณจะร่ำรวยได้คือการทำงานหนัก มันไม่จริงเลย วิธีที่เรียบง่ายปราศจากความพยายามย่อมเป็นวิธีที่ดีที่สุด คุณต้องทำในสิ่งที่คุณรักที่จะทำและทำอย่างมีความสุข ผมรู้จักผู้บริหารคนหนึ่งที่มีรายได้ต่อปีสูงถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญ และปีที่แล้วเขาใช้เวลาออกไปร่องเรือรอบโลก เก้า เดือน เขาบอกผมว่าเขาประสบความสำเร็จในการโน้มน้าวจิตใต้สำนึกว่าเขาคู่ควรกับเงินเยอะขนาดนั้น เขาบอกผมว่าคนส่วนใหญ่ในบริษัทของเขาที่ได้รับค่าจ้างประมาณ หนึ่งร้อย เหรียญต่อสัปดาห์รู้เรื่องธุรกิจมากกว่าที่เขารู้เสียอีกแถมสามารถบริหารจัดการได้ดีกว่าเขาด้วย แต่คนเหล่านั้นไม่มีความทะเยอทะยาน ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ และไม่สนใจที่จะศึกษาความมหัศจรรย์ของจิตใต้สำนึกเลย ความมั่งคั่งของจิต ความมั่งคั่งเป็นเพียงความเชื่อมั่นภายในจิตของแต่ละบุคคล คุณไม่สามารถเป็นเศรษฐีได้โดยการพูดว่าฉันเป็นเศรษฐี ฉันเป็นเศรษฐี คุณจะเติบโตไปสู่การมีจิตสำนึกเรื่องความมั่งคั่งได้ ก็โดยการสร้างและเติมภาพความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เข้าไปในจิตอย่างต่อเนื่องตัวช่วยที่มองไม่เห็น ปัญหาของคนส่วนใหญ่คือพวกเขาไม่มีตัวช่วยที่มองไม่เห็น เมื่อธุรกิจเกิดปัญหายอดขายตก ตลาดหุ้นซบเซาหรือขาดทุน พวกเขาจะดูเหมือนไร้ตัวช่วย ซึ่งสาเหตุหลักๆมาจากการที่พวกเขาไม่รู้วิธีใช้งานจิตใต้สำนึก และไม่คุ้นเคยกับคลังสมบัติอันไร้ที่สิ้นสุดที่อยู่ภายในคนที่มีจิตยากจนจะพบว่าตัวเองมีฐานะยากจน คนที่จิตเต็มไปด้วยความคิดที่มั่งคั่งจะมีทุกอย่างที่เขาต้องการ มนุษย์ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาให้ใช้ชีวิตยากจนข้นแค้น คุณสามารถมีความมั่งคั่ง มีทุกอย่างที่ต้องการ แถมเหลือพอที่จะแบ่งปันได้ คำพูดของคุณมีพลังที่จะชำระล้างจิตที่เต็มไปด้วยความคิดที่ผิด จากนั้นเติมความคิดที่ถูกเข้าไปแทนที่ได้ วิธีการสร้างจิตสำนึกของความมั่งคั่งในอุดมคติบางทีขณะที่อ่านบทนี้อยู่ คุณอาจจะพูดว่าฉันต้องการความมั่งคั่งและความสำเร็จ เยี่ยมครับ นี่เป็นสิ่งที่คุณสามารถทำได้ พูดคำว่าความมั่งคั่งความสำเร็จ ซ้ำๆประมาณ ห้า นาที จัดเวลาทำแบบนี้วันละ สามถึงสี่ ครั้ง ทั้งสองคำเป็นคำพูดที่มีพลังมหาศาล ทั้งสองคำนิยามพลังของจิตใต้สำนึกได้เป็นอย่างดี กำหนดจิตของคุณโดยใช้พลังมหาศาลนี้เป็นหลักยึดเหนี่ยว และทุกอย่างที่มีกระแสเดียวกับพลังทั้งสองนี้จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ คุณไม่ได้พูดว่าฉันมั่งคั่ง คุณแค่รับรู้และใช้ประโยชน์จากพลังที่แท้จริงที่อยู่ภายใน ไม่มีความขัดแย้งอะไรเกิดขึ้นตอนที่คุณพูดว่าความมั่งคั่ง ยิ่งคุณพูดคำนี้หรือนึกถึงคำนี้ ความมั่งคั่งจะก่อตัวขึ้นจากภายใน และตามกฎแล้ว ความคิดที่ก่อตัวขึ้นและได้รับการยอมรับโดยจิตใต้สำนึกจะกลายเป็นความจริง ความรู้สึกว่ามั่งคั่งคือสารตั้งต้นในการสร้างความมั่งคั่งคงไว้ซึ่งความมั่งคั่งในจิตตลอดเวลาจิตใต้สำนึกของคุณเปรียบเหมือนธนาคารเป็นสถาบันการเงินของจักรวาลมันจะคอยออกดอกออกผลให้สิ่งที่คุณฝากเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นความมั่งคั่งหรือความยากจนจงเลือกความมั่งคั่ง